สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาดูร้านของชำในเขตเทศบาลนะคะ เดินเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ร้านของชำในเขตเทศบาลก็จะมีข้าวขายด้วยนะคะ เป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสารเจ้า ข้าวสารเหนียวนะคะ มีทั้งแพ็คมือแล้วก็แพ็คเครื่องด้วยนะคะ นี่ค่ะ ร้านของชำเราก็บริหารและจัดการเองนะคะ ไม่ได้เป็นของแบนเนอร์ของใครเลยนะคะ
มาตัง
ลูกค้าก็มาใช้บริการตอนเย็นนะคะ <laughs> ร้านเราก็จะบริหารและจัดการเองนะคะ เรียงของเองทำอะไรเองทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ของแบนเนอร์ของใครเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ อะไรคะ หนูจะช่วยอะไรคะ ค่ะ มีปลาร้าด้วยนะคะ ปลาร้าบองค่ะ มี พวก พริกป่นขายด้วยนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งค่ะ กระเทียมหอมค่ะ พี่น้องขาดไม่ได้นะคะ ร้านขายของชำเรานะคะ มีคนมาติดต่อให้เราทำแบนเนอร์ของ ร้านถูกดีอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่สนใจค่ะ เพราะว่า เราคิดว่าเราไม่ชอบอะค่ะ คือสไตล์เราคงไม่ใช่อะค่ะ ก็เลยแบบ บริหารจัดการเองดีกว่าค่ะ สบายใจดีค่ะพี่น้อง ค่ะ สินค้าเราก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ มีข้าว ไรเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ ร้านเรา เนี่ยค่ะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ เม้นไว้ข้างล่างเลยค่ะ ขายข้าวทางออนไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ ชั้นนี้เราก็ทำเองนะคะ ชั้นนี้เราก็ทำเองเป็นชั้นเหล็กที่แข็งแรงมากค่ะ ใส่ของได้เยอะแยะเลยค่ะ ก็เป็นร้านของชำในเทศบาลนะคะ ร้านก็ไม่ใหญ่ค่ะ เป็นร้าน ครัวเรือนนะคะ ค่ะ บริหารแบบครัวเรือนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสารนะคะ ช่วงนี้โควิดยอดขายแล้วก็ไม่เยอะนะคะ พออยู่ได้ วันละ 2,000 ขึ้นอยู่ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณ1 ทุ่มนะคะ ลูกค้าก็มาหาซื้อข้าวสาร วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มาถ่ายร้านของชำของตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าร้านบริหารจัดการเองเป็นยังไงนะคะ วางแผนเอง ทำบัญชีเอง ยื่นภาษีเอง ทำทุกอย่างเลยค่ะ เราก็ไม่ชอบแบนเนอร์ของใครเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นร้านที่ชอบปิดร้านบ่อยอะค่ะ อยากจะไปเที่ยวไหนก็เที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องไปรายงานบอกใครว่าเราจะหยุดร้านนะคะ เราก็เลยแบบ ไม่ชอบ ทำอะไรที่มันเป็นสัญญาผูกมัดนะคะ เราก็เลยไม่สนใจนะคะ ก็แถวบ้านก็มี2ร้านนะคะ ร้านถูกดีมีมาตรฐานนะคะ แต่เราเรียกที่จะบริการ จัดการเป็นของเราเองดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่สามารถทำได้นะคะ มันต้องใช้คนงานเนาะ แต่เราไม่มีคนงาน เรามี ลูกอยู่คนเดียวเขาก็เรียนด้วยอะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นร้านของชำค่ะ นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ